สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ในวันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกค่ะ ท่านสามารถที่จะติดต่อได้ผ่านทาง LINE Application LINE ID นะคะ @covidtv5sd1 หรือจะติดต่อได้ผ่านการสแกน QR Code ซึ่งปรากฏอยู่ที่มุมจอตลอดการรับชมรายการของเราค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยกองทัพเรือนะคะ จัดพิธีปล่อยเรือตรวจการใกล้ฝั่งลงน้ำคือเรือต่อ 997 และต่อ 998 เรือพึ่งพาตนเองตามรอยพ่อ สู่การพัฒนากองทัพเรือ และส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือในประเทศ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีปล่อยเรือตรวจการใกล้ฝั่งลงน้ำเรือต่อ 997 ต่อ 998 ณ อู่ต่อเรือบริษัทมาซันจำกัดมหาชน จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคุณจุฬารัตน์ศรีวรขาน นายกสมาคมภริยาทหารเรือ ในฐานะภริยาผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นสุภาพสตรีผู้ประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำ กองทัพเรือได้อนุมัติจัดสร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่ง ชุดเรือต่อ 997 ต่อ 998 จำนวน 2 ลำ เพื่อรองรับการปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือ ตามนโยบายการพัฒนากองทัพ และเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือภายในประเทศ เริ่มต้นจากการที่กองทัพเรือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพระราชทานพระราชดำริ และพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการต่อเรือเพื่อการพึ่งพาตนเอง นับตั้งแต่การสร้างเรือตรวจการใกล้ฝั่ง ชุดเรือต่อ 91 ถึงต่อ 99 สำหรับโครงการนี้ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือ พุทธศักราช 2558 ถึง 2567 ที่ได้กำหนดความต้องการเรือตรวจการใกล้ฝั่งจำนวนทั้งสิ้น 16 ลำ เพื่อใช้ในภารกิจตรวจการ สกัดกั้น ลาดตระเวน ป้องกันการแทรกซึมทางทะเลและชายฝั่ง คุ้มครองเรือประมงและเรือพาณิชย์ ป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน รักษากฎหมายในทะเล พร้อมทั้งทดแทนเรือที่ครบกำหนดปลดระวางประจำการ ซึ่งจะทำให้กองทัพเรือมีเรือตรวจการใกล้ฝั่งเพียงพอต่อการใช้งาน ตอบสนองต่อภารกิจตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับพิธีปล่อยเรือลงน้ำค่ะ เป็นพิธีที่มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล เมื่อถึงเวลาปล่อยเรือเดินทะเลลงน้ำจะต้องมีการประกอบพิธีเพื่อให้เกิดสวัสดิมงคลแก่ตัวเรือ สมัยปัจจุบันพิธีปล่อยเรือลงน้ำเป็นแบบสากล ให้สุภาพสตรีเป็นผู้ประกอบพิธี โฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะชี้แจงกรณีการจัดซื้อ Airbus C295 ของกองทัพบกในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ย้ำถึงความจำเป็นที่จะต้องทดแทนเครื่องเก่าก่อนปลดระหว่างปี 2566 จำเป็นต้องจัดซื้อเพื่อลดความเสี่ยงของกำลังพลในภารกิจการช่วยเหลือประชาชน พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงถึงกรณีการจัดซื้อเครื่องบิน C295 ของกองทัพบกโดยระบุว่ากระทรวงกลาโหมได้อนุมัติให้กองทัพบกจัดซื้อภายใต้การเสนอความต้องการของหน่วยและเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางสำหรับใช้ในภารกิจบรรทุกกำลังพลโดยเฉพาะการฝึกกระโดดร่มการเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีของหน่วยรบพิเศษและการส่งกำลังผลัดเปลี่ยนชายแดนการกู้ภัยการอพยพประชาชนในพื้นที่เกิดภัยพิบัติการเคลื่อนย้ายเครื่องมือแพทย์และผู้ป่วยรวมถึงการส่งชุดแพทย์เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ต่างๆในโรงพยาบาลสนามและเรือนจำที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมา ทั้งนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่าอัตราที่ควรจะมีกำหนดไว้ 8 ลำแต่ปัจจุบันมีเพียง 4 ลำและปัจจุบันใช้การได้เพียงลำเดียวในภารกิจฝนหลวงซึ่งเป็นรุ่นคาซ่า 212 ใช้มาตั้งแต่ปี 2537 จนถึงขณะนี้ 27 ปีมีกำหนดปลดในระหว่างปี 2566 หลังครบการใช้งาน 30 ปีจึงได้มีการทยอยจัดซื้อเครื่อง Airbus C295 เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งเป็นการจัดซื้อมาแล้ว 1 ลำ ในปี 2561 อีก 1 ลำ ส่วนปี 2564 อีก 1 ลำ จะใช้เวลาในการจัดส่งได้ในอีก 2 ปีครึ่ง โดยใช้งบประมาณของหน่วยกองทัพบกปี 2564 สำหรับการตั้งข้อสังเกตในการจัดซื้อท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 นั้นพลโทคงชีพระบุว่าเครื่องบินดังกล่าวเป็นเครื่องบินสีพรางทางทหารที่สามารถลำเลียงกำลังพลได้มากกว่า 70 นาย การมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยช่วยลดความเสี่ยงให้กับกำลังพล ตลอดจนสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันกองทัพได้นำทรัพยากรและกำลังพลเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถความเร่งด่วนความต้องการใช้ทางการแพทย์ทหารเครื่องมือแพทย์ทหารซึ่งพร้อมเข้าสนับสนุนทันทีในทุกพื้นที่โดยใช้เครื่องบิน รองเสนาธิการทหารบกนะคะตรวจเยี่ยมความพร้อมการรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ของหน่วยทหารที่จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมชมขั้นตอนการรับทหารใหม่ค่ะ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในจังหวัดปราจีนบุรีในเรื่องการเตรียมความพร้อมรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ที่จะเข้ามาประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 โดยรองเสนาธิการทหารบกได้รับฟังบรรยายสรุปเรื่องการเตรียมความพร้อมรับทหารใหม่ณกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีซึ่งเป็นการบรรยายสรุปจากหน่วยฝึกทหารใหม่ในจังหวัดปราจีนบุรีทั้งจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จากมณฑลทหารบกที่ 12 และจากโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ จากนั้นรองเสนาธิการทหารบกเดินทางไปดูการสาธิตกรรมวิธีการรับทหารใหม่ของหน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์และของหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 12 ภายในค่ายจักรพงษ์ซึ่งได้มีการจัดเตรียมขั้นตอนและกรรมวิธีการรับทหารใหม่นับตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายไว้เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันหน่วยฝึกทหารใหม่ทั้งสองแห่งยังจัดเตรียมสถานที่อาคารและส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงนอนซึ่งมีการเว้นระยะห่าง 2 เมตรในทุกทิศทางมีการเตรียมในเรื่องต่างๆซึ่งทางหน่วยฝึกได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทหารใหม่ที่จะเข้าประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้เมื่อผ่านขั้นตอนกรรมวิธีรับทหารใหม่แล้วจะต้องถูกกักตัวเป็นเวลาอีก 14 วันและเมื่อผ่านการกักตัว 14 วันแล้วจึงจะสามารถเริ่มฝึกเป็นทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไปได้และฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ได้ ซึ่งในระหว่างการกักตัวค่ะทหารใหม่จะแยกการปฏิบัติในหน่วยฝึกทุกกิจกรรมรวมถึงจะมีการเหลื่อมเวลาการปฏิบัติด้วย หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกนะคะจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นนทบุรีซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 พลโทวิรัตน์นาคจูผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามโครงการศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์รวมใจ รวมพลังบวรไทยสู้ภัยโควิด -19 และโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยมีการดำเนินการส่งมอบน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้กับโรงเรียนวัดทางหลวงโพทองและจัดรถครัวสนามประกอบอาหารกล่องเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนมีการจัดชุด Army Delivery อำนวยความสะดวกในการส่งมอบอาหารกล่องเข้าไปในชุมชนด้วยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนของจังหวัดนนทบุรีซึ่งได้รับความชื่นชมและการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด กองทัพบกนะคะยังคงเดินหน้าประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งล่าสุดค่ะได้มีการฌาปนกิจศพของผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะโดยใช้ฌาปนสถานของกองทัพบก 197 รายค่ะ หลังจากที่เปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนเศษ เพื่อเป็นสื่อกลางคอยประสานงานระหว่างประชาชนกับภาครัฐ ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน มีประชาชนนะคะโทรศัพท์เข้ามาประสานงานผ่านศูนย์ สอบถามทั้งเรื่องข้อมูลวัคซีน ข้อมูลการดูแลผู้ติดเชื้อ ตลอดจนการประสานหารถไปรับตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล รวมมากกว่า 650 สาย นอกจากนี้กองทัพบกยังอำนวยความสะดวกเรื่องการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่ขอรับการอนุเคราะห์ผ่านศูนย์แห่งนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย รวมทั้งสิ้น 197 ราย ใช้ฌาปนสถานของกองทัพบกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 3 แห่ง ได้แก่วัดโสมนัสวิหาร วัดอาวุธวิกัสสิตาราม และวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซึ่งญาติหรือครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่เดือดร้อนหรือประสบกับปัญหาในการจัดการศพสามารถประสานขอรับการสนับสนุนได้ ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก หมายเลขโทรศัพท์ 022705685-9 หรือสอบถามข้อมูลผ่านทาง Facebook TV5 SD1 ทาง LINE นะคะ ID ค่ะ @COVID TV5 SD1 สอบถามติดต่อได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ และติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ กำลังพลจิตอาสาของทุกเหล่าทัพนะคะยังคงร่วมใจกันบริจาคโลหิต ตามโครงการกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ภาพรวมของการบริจาคโลหิตของกองบัญชาการกองทัพไทย ตามโครงการกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 พบว่ามีกำลังพลของทุกเหล่าทัพเข้าร่วมบริจาคโลหิตแล้วจำนวน 88,312 นาย รวมปริมาณโลหิตสะสมมีมากถึง 36,927,832 ซีซี โดยเป็นกำลังพลจากกองบัญชาการกองทัพไทยที่เข้าร่วมบริจาคทั้งหมด 7,144 นาย จำนวนโลหิตสะสม 3,015,550 ซีซี กองทัพบกกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิตแล้ว 53,264 นาย จำนวนโลหิตสะสม 21,388,972 ซีซี กองทัพเรือมีกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิตแล้ว 15,143 นาย จำนวนโลหิตสะสม 6,782,660 ซีซี และกองทัพอากาศค่ะ มีกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิต 12,761 นาย จำนวนโลหิตสะสม 5,740,650 ซีซี ทั้งนี้เพื่อเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กองกำลังนเรศวรนะคะส่งเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินเป็นชุด Sky Doctor ค่ะโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบินลัดฟ้าฝ่าลมข้ามเขาส่งหนูน้อยอายุเพียง1วันซึ่งป่วยวิกฤตเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก ชุดปฏิบัติการการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรจัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮท212จำนวน1ลำร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินสกายด็อกเตอร์โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเร่งให้การช่วยเหลือแบบด่วนที่สุดแก่ผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินจำนวน1รายซึ่งผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินรายนี้เป็นเด็กหญิงนะคะมีอายุเพียงแค่1วันเท่านั้นน้ำหนักแรกคลอดคือ750กรัมค่ะเธอมีปัญหาเรื่องการคลอดก่อนกำหนดและระบบหายใจล้มเหลวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสำหรับเด็กเล็ก คณะทีม Sky Doctor ได้รับตัวผู้ป่วยจากโรงพยาบาลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากเพื่อนำส่งต่อรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกใช้เวลาในการรับส่งผู้ป่วยจำนวน2ชั่วโมงขณะนี้ผู้ป่วยได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กองทัพนะคะร่วมปกป้องประชาฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่สกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 ให้บริการจุดฉีดวัคซีนโควิด -19 กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังวันนี้เป็นวันที่ 14 แล้วค่ะเพื่อร่วมกันเร่งสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ลดอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางโรงพยาบาลจะมีการติดตามสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิดทุกๆ 1 วัน 7 วัน และ 30 วันตามลำดับผ่านแอปพลิเคชัน FPCDH พร้อมซึ่งจัดทำโดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอีกทั้งยังมีทีมพิชัยภักดี Smart Soldier Strong Army จัดทำเป็น gift set นะคะมีทั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยมอบให้กับประชาชนตลอดจนวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 35 ซึ่งมีการบรรเลงดนตรีให้กับประชาชนที่มารอรับการฉีดวัคซีนสร้างความปิติในหัวใจให้กับผู้สูงวัยที่มารับบริการได้เป็นอย่างดีค่ะ
สร้างกำลังใจให้กับ คนที่เขาสูงวัยเนาะถึงไม่สูงวัยเขาก็รักเขาก็ชื่นชมที่ตัวเองอึกในหัวใจเพราะอะไรไหมลูกหนึ่งทุกคนเป็นผู้ชายแต่พฤติกรรมที่ทำออกมาเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในใจคนนะหนูเข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็อ่อนโยนทีนี้อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่ควรจะเสริมต่อนะลูกเนาะ
ครับ
ฉะนั้นพวกหนูเป็นผู้ชายพอหนูไปทำงานเนี่ย ความปิติในใจหนูเข้าใจไหม สิ่งที่หนูทำกุศลมันก็เกิดกับคนรัก คนรักเขาก็ ชื่นใจอ่ะหนูเข้าใจไหมไอ้โอกาสอย่างเงี้ยในบ้านอ่ะ ร้อยคนจะมีคนทำแบบนี้สักคนสิบคน แต่มันได้รับโอกาสจากคนที่ไม่เคยรู้จักเลย คุณค่าในใจมันเกิดแล้วให้หนูทุกคนรับทราบนะลูกมันปิติแล้วก็บุญกุศลอันเนี้ยจะทำให้หนูประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้าแล้วก็ปลอดภัย ขอบคุณน้ำประคองอุ่นๆที่ทำให้ มีความสุขในหัวใจ นะคะไม่เฉพาะแต่คนแก่นะลูกแล้วเก็บ เก็บสิ่งดีๆอย่างเนี้ย ใส่ในหัวใจไว้ลูกใส่กับทุกอนูที่เราทำออกไปรับรองหนูจะปลอดภัยทั้งชีวิต และบุญบารมีทั้งหลายที่หนูเชื่อหนูเข้าวันนี้มันก็จะสิ่งหนูทุกคนขอให้เชื่อเพราะ เห็นคนห้าวคนอะไรก็ช่างแต่ในใจ รักดีใฝ่ดีแล้วที่มีความสุขวันนี้ขอบคุณที่สุด
ส่วนที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีการจัดหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับประชาชนภายในจังหวัด ซึ่งลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม โดยมีกองทัพภาคที่ 4 คอยให้การสนับสนุนกำลังพลช่วยอำนวยความสะดวก ในการดำเนินงานการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับพี่น้องประชาชน ด้วยความห่วงใยที่กองทัพมอบให้กับประชาชน และเราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน กองทัพนะคะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจรับซื้อผลผลิตกันถึงสวนเพื่อส่งมอบความสุขและความห่วงใยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ศูนย์จิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ 9 โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 29 จังหวัดกาญจนบุรีจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านแรงงานเก็บเกี่ยวและรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรแตงกวา 30 กิโลกรัมผักคะน้า 20 กิโลกรัมมะระ 20 กิโลกรัมในพื้นที่บ้านโป่งนกตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยผลผลิตที่ได้สามารถนำมาประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในหน่วยให้ได้รับประทานพืชผลผักที่สดใหม่และมีประโยชน์ต่อร่างกายตลอดจนนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนสร้างสัมพันธ์เรื่องการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มอบรอยยิ้มให้กันระหว่างพี่น้องประชาชนกับเจ้าหน้าที่ทหารท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 จัดกำลังพลลงพื้นที่เข้ารับซื้อสับปะรดไร่ม่วงของเกษตรกรในพื้นที่บ้านไร่ม่วงตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดและมีราคาตกต่ำในห้วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยหน่วยจะนำสับปะรดที่ได้มาให้กับทหารกองประจำการได้บริโภคตลอดจนกำลังพลของหน่วยได้รับประทานตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ สำหรับเกษตรกรรายใดนะคะที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดผลผลิตราคาตกต่ำท่านสามารถที่จะติดต่อประสานงานตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจติดต่อได้ที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบ 5 หมายเลขโทรศัพท์ 061-418-8256 หรือส่งข้อความพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของท่านเข้ามาทาง inbox นะคะแฟนเพจ Facebook TV5 SD1 แล้วก็เว็บไซต์ TV5 SD1 www.tv5.co.th ททบ.จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประสานให้กับหน่วยทหารลงพื้นที่ไปช่วยรับซื้อผลผลิตค่ะ กองทัพนะคะเดินหน้าโครงการทหารพันธุ์ดีในโรงเรียนและหัวคันนาทองคำในค่ายปลูกผักทำนาเลี้ยงปลาสร้างแหล่งอาหารยั่งยืนสู้ภัยโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชน กองพลทหารราบที่ 9 โดยกรมทหารราบที่ 29 ได้มอบแนวทางการดำเนินงานให้กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 29 น้อมนำพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางปฏิบัติโดยนำกำลังพลเข้ารับการอบรมความรู้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ณศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีศาสตร์พระราชาและนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ขยายผลดำเนินการในพื้นที่เกษตรกรรมของหน่วยบนเนื้อที่กว่า 14 ไร่ซึ่งได้จัดแบ่งพื้นที่ปลูกข้าวไว้จำนวน 10 ไร่เศษเลี้ยงปลา 1 ไร่ ปลูกพืชผักสวนครัว 1 ไร่ และเลี้ยงเป็ดไข่ 1 ไร่ โดยการปลูกข้าวจะทำอยู่ 2 ห่วงค่ะ คือการหว่านเมล็ดข้าวในวันพืชมงคล 11 พฤษภาคม และดำเนินการเก็บเกี่ยวในวันแม่ 12 สิงหาคม และอีกหนึ่งห่วงนะคะ ก็จะดำเนินการหว่านเมล็ดในวันแม่ ซึ่งดำเนินการเก็บเกี่ยวในวันพ่อ 5 ธันวาคม ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่หน่วยได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดิม และเมื่อได้มีการอบรม เพิ่มพูนความรู้มากขึ้นในการทำคัน ขออภัยค่ะ ในการทำหัวคันนาทองคำ ปลูกป่า 5 ระดับ การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ซึ่งได้นำมาขยายผลให้กับทหารกองประจำการด้วย นอกจากนี้ยังได้รวมตัวแม่บ้านทำการฝึกอาชีพเสริม โดยเอาผลผลิตทางการเกษตรมาเป็นวัตถุดิบหลักในการจัดทำ เช่นการทำน้ำพริกเพื่อใช้รับประทานในครอบครัวและสร้างรายได้ พร้อมเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วย ช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงของพิราบคาบข่าว กับภารกิจที่กองทัพบกได้ดูแลปกป้องประชาชนทำความสะอาดโรงเรียนก่อนการเปิดภาคเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะน้องอาร์ตคะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นั้นก็ยังน่าห่วงใยอยู่นะคะ แต่ว่าชีวิตของพวกเรายังคงต้องดำเนินต่อไปในรูปแบบ New Normal ค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีนครับช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้ว ทหารของเราก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันจากโรคโควิด -19 ให้กับน้องๆที่ใกล้จะเปิดเทอมนี้ครับ
ค่ะ ไปชมกันค่ะ
กองทัพบกให้ความสำคัญและเฝ้าระวังในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง และมีความห่วงใยน้องๆนักเรียนที่ใกล้จะเปิดเทอมค่ะ กองทัพบกจึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ โดยมีผู้นำชุมชน ครูและนักเรียนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ พร้อมนำจิตอาสาพระราชทานทำความสะอาดโรงเรียน เร่งฉีดยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิด -19 ก่อนเปิดเทอมค่ะ
คณะครูและนักเรียนในโรงเรียนพื้นที่ต่างๆ ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ช่วยกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ และดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาทำความสะอาดพื้นที่ ล้างสิ่งปนเปื้อน และจุดสัมผัสร่วม เช่น ระเบียง ราวบันได ในห้องเรียนตามอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ และบริเวณที่ผิวสัมผัส ที่อาจเป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อฆ่าเชื้อโรคภายในอาคาร และห้องเรียนของสถานศึกษา สร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน ครู อาจารย์และผู้ปกครอง เพื่อเตรียมพร้อมรับการเปิดเทอม หลังจากหยุดเรียน ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ระบาดระลอกใหม่
และในกิจกรรมนี้นะคะ หน่วยทหารได้มอบธงชาติผืนใหม่ เพื่อทดแทนผืนเก่าให้กับโรงเรียน รวมถึงการแจกจ่ายแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัย และมีบริการ Army Barber Delivery สำหรับน้องๆ หนูๆ ที่ต้องการตัดผม ทั้งยังได้จัดชุดช่างจิตอาสา เข้าซ่อมแซมปรับปรุงสาธารณูปโภคพื้นฐานให้กับโรงเรียน ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีน กองทัพบกยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศให้น้อยที่สุด และขอให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา สร้างความตระหนักรู้ในมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 และความจำเป็นในการเฝ้าระวังป้องกันโรค และที่สำคัญอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือ และเช็คอินในหมอชนะ และไทยชนะด้วยนะครับ
การใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ ทหารของเราจะช่วยเหลือทุกๆวิถีทางค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นห่างไกลโควิด -19 ค่ะ
ครับพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสสำหรับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ We Are Soldiers ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ